เมื่อฝรั่งผู้เคยชนะมวยไทยมาหลายคนครับอยากลองดีกับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับงานนี้มันจะจบยังไงมาดูครับนี่ครับนี่คือกางเกงสีแดงครับเขาคือลุคเวอร์เฮดครับลุคเวอร์เฮดคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาครับเคยเอาชนะทั้งปีเตอร์สมิธและเคยเอาชนะโอแลนโดเวียตมาแล้วนะครับเจอกับทางด้านของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ทั้งคู่ครับเจอกันเมื่อวันที่ 15 เดือนธันวาคมครับปี 1990 หรือปี 2533 ครับที่รายการ MAJKF โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ เป็นการชิงแชมป์โลกของ สถาบัน WMK หรือ World Muay Thai Kickboxing Federation นะครับ เอาละครับมาดูครับจังหวะนี้ครับว่าจะเป็นยังไงครับลุกผู้นี้นี่จะมีอะไรให้ช้างเผือกเราดูครับแข่งซ้ายลำตัวครับ ดูครับลักษณะการออกอาวุธของเขานี่มาเป็นชุดเลยครับแข่งซ้ายสาดไปครับช้างเผือก 1-2 ครับต้องได้แข่งซ้ายครับทางด้านของลุกครับมาเป็นชุดเหลือเกินครับ ขอบคุณวิดีโอจากช่อง 9 อสมทด้วยนะครับ แข่งซ้ายครับช้างเผือกระวังหมัดจากของลุกครับ เรียกว่าอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ ท่านของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับท่านนี่เรียกว่าเป็นนักมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ชื่อจริงก็ท่านสมชายรอบแคว้นนะครับ นี่คือหนึ่งในนักมวยไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในเวทีโลกครับ คนที่เตะเจาะยางจงริกรูฟัตนี่เดี้ยงไม่เป็นท่าครับ มาเจอกับทางนั้นของลุกนี่จะรับมือยังไงครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับทางนั้นของลุกครับ เล็งไว้ก่อนครับเตะจอขาแต่ไม่โดนครับช้างเผือกครับ ลุก1 2 3ครับสังเกตว่าลุกนี่มาเป็นชุดเลยนะครับออกหมัด1 2แล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับ แต่ระวังครับถ้าใช้แบบเดิมนี่คู่ต่อสู้อาจจะอ่านทางได้นะครับ เอาละครับเดินเข้าหาครับอย่าเล้าๆแล้วกันครับอย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับแข้งซ้ายหวดไปครับช้างเผือกเจอ1-2ขึ้นมาจากลุก แข้งซ้ายลำตัวครับเจอแข้งซ้ายคืนโต้เหมือนกันครับ ไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวครับทางด้านของลุกครับ แคบเดินเข้าหาครับ ค่อยๆสืบเท้าเข้าไปครับ เอาละครับแข้งซ้ายสาดไปครับทางด้านของช้างเผือกหมัดขวามาครับลุกลำตัว เน้นเป้าใหญ่ครับแข้งซ้ายลำตัวครับทางด้านของลุก ช้างเผือกเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับเจอซ้ายคืนเหมือนกันครับระวังครับ แหมลุกนี่มาเป็นชุดเหลือเกินครับ1-2ครับลุกตามด้วยเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายคืนจากช้างเผือกครับ ล็อกไว้ก่อนตีเข่าซ้ายครับจากลุกเข่าซ้ายลุกครับเข่าขวาครับช้างเผือกเข่าขวาแทงไปครับช้างเผือกจังหวะนี้คีบเอาไว้ก่อนครับคีบล็อกให้แน่นครับ ล็อกแน่นแบบนี้ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมาครับ สับมือชกว่ากันใหม่ครับ ถีบขวาครับแข้งซ้ายนี้ไม่โดนครับลุกพยายามจะโต้คืนแต่ไม่โดนครับลุก แม่เหมือนจะลกๆนะครับเหมือนจะลกๆคือเหมือนจะล้นลานครับ ระวังครับอย่าลกๆเดี๋ยวพัดพลกดังพึงนะครับแม่พัดพลกขึ้นหล่นตึงครับหมดยกที่1ครับ นี่อ๋อนี่มีไฮไลท์จากคู่ก่อนหน้านี้ครับนี่ไฮไลท์จากคู่ที่ รามอนเดกเกอร์ครับ เจอกับนักชกต่างชาติครับน็อกเลยครับหมัดฮุกซ้ายครับ อ่ะตัดภาพมาครับขอบคุณเนี่ยนี่ วิดีโอเก่าๆนี่อุตส่าห์มีไฮไลท์ให้ดูครับ ทางด้านของท่านชั้นเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับท่านเป็นแชมป์ของสภามวยไทยโลกครับแชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ แชมป์ของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติครับขออภัยครับแชมป์ของ World WMK นะฮะหรือ World Muay Thai Kickboxing ครับ ยกที่2ครับ แข้งซ้ายครับทางด้านของช้างเผือกครับแข้งซ้ายสาดไปครับ 1-2 มาครับทางด้านของลุกนี่เน้นหมัดครับเปิดด้วยหมัดก่อนครับ 1-2 ลุกครับ3ลุกเจอเข่าซ้ายช้างเผือกเขาคือลุกอัดลำตัวครับทางด้านของลุกครับ แม่โอ้โหกอดแบบเกี่ยวเชือกไว้เลยครับ แม่กรรมการบอกแยกมาน้องบ้าวแยกมาแยกมา แยกออกมานะครับ จังหวะนี้ครับ ค่อยๆขยับเข้าไปแค่ๆครับขยับเข้าไปแค่ๆคือขยับเข้าไปใกล้ๆครับแข้งมาประสานหมัดประสานเหมือนกันครับ แลกกันไปคนละหนึ่งอาวุธแข้งซ้ายลำตัวครับ ทางด้านของช้างเผือกแข้งซ้ายสาดดักจากช้างเผือกครับทางด้านของ ลุกนี้ก็พยายามจะพุ่งเข้ามาครับเจอถีบสกัดไว้ก่อนครับ ต้องตั้งสติตั้งมั่นให้ดีครับแข้งซ้ายนี้ไม่โดนครับเจอซ้ายลงโทษจากช้างเผือกไปหนึ่งผางเลยทีเดียวครับหมัดขวาครับเจอหมัดขวาซ้ายคืนจากช้างเผือก ลุกว่าอย่างไรดีครับลุก1 2 3เนี่ยแข้งซ้ายครับเจอเข่าจากช้างเผือกครับหนีบเอาไว้ก่อนครับล็อกแบบ สะพายแล่งเลยทีเดียวครับกรรมการต้องโยกเชือกออกมาครับออกมาน้องเบ้าแล้วก็พลิกเมียครับ กรรมการ super save ครับ แหม กรรมการ save ได้ดีครับชื่นชมครับ เอาละครับมาลุยกันต่อมาว่ากันไหมครับแข้งซ้ายจากช้างเผือกครับ ลุกนี่ก็เน้นหมัดนะครับแข้งขวาครับเจอหมัดขวาคืนจากช้างเผือกครับแหมถึงกับเซทลาครับหลงเหลงเลยครับทางด้านของลุกเข่าซ้ายครับช้างเผือกโอ้โหลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับลุกครับ แหมลุกขึ้นมาใหม่ครับ เดินเหมือนเดินจะไม่เป็นทรงครับเริ่มมีอาการพือโชหรือเปล่าครับทางด้านของลุกครับเจอแข้งซ้ายจากช้างเผือกครับขีบเอาไว้ก่อนครับเข่ามาขีบไว้กับเข่าขวาทางด้านของลุกนี่ก็พยายามจะเข่าโต้ครับแต่ว่าแหมทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับ กรรมการเตือนว่าระวังครับอย่าแทงไขครับอย่าแทงไขเดี๋ยวเจ็บไขแล้วไขแข็งไม่ขึ้นนะครับแข้งซ้ายจากช้างเผือกครับจังหวะนี้แข้งซ้ายช้างเผือกครับลุกเป็นอย่างไร ไม่อยากดูผู้ชมนะครับอยากดูมวยนะฮะจังหวะนี้มา ล็อกไว้ก่อนครับตีเข่าซ้ายครับแทงซ้ายคืนขีบไว้แทงขวาครับลุกเหมือนจะมีการพือโชกครับลุกจุกเสียดแน่นท้องหรือเปล่าครับลุกครับแข้งเข่าซ้ายครับจากทางของช้างเผือกครับ จังหวะนี้ลุกพยายามจะงัดออกมางัดไม่ออกครับช้างเผือกนี่รัดไว้แน่นเหลือเกินครับอย่างกับงูเหลือมเลยครับ อย่างกระบองหลาครับจังหวะนี้แทงซ้ายครับจากทางของช้างเผือก แข้งซ้ายสาดไปที่ลำตัวครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ ซ้ายครับทางด้านของ เข่าซ้ายครับช้างเผือกครับแล้วจับมา ลุกต้องกอดไว้ครับลุกกอดไว้แน่นเลยครับรักกันไว้ก่อนครับแหม อ่ะกรรมการต้องแยกออกมาครับแยกยากยากแยกครับเริ่มแยกช้าครับ ดึงมาว่ากันไหมครับหมัดขวาครับเข่าขวาแต่ท่านของช้างเผือกครับลุกต้องกอดไว้กับเชือกเลยครับ ต่างคนต่างกอดครับ นี่ครับตีซ้ายครับออกมาแล้วหลุดตีขวาครับแทงขวา แทงให้มันถึงไส้ครับเอาเกี่ยวเชือกเอาไว้ครับ เกี่ยวแบบนี้กรรมการต้องแยกออกมาครับ แล้วก็หมดยกที่2ครับ แหมเห็นโลโก้ฟูจิฟิล์มแล้วคิดถึงเลยครับฟูจิฟิล์มนี่เคย สนับสนุนมวยไทยด้วยนะครับ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยสำเนียงใต้ภาษาใต้ครับ หนึ่งเดียวคนนี้ครับยกที่3ครับสาดแข้งซ้ายไปเลยครับแข้งซ้ายสาดไป1ผางครับลุกถึงกับกระเด็นแข้งซ้าย1ผางครับลุกพยายามจะโต้หมัดคืนมาเข้ามาหมัดซ้ายเจอแข้งครับหมัดแรกแข้งลุกนี้สาวหมัดโคไซครับเข้ามาเจอถีบสกัดครับระวังครับกดขวิดตุงเกือบจะขวิดตุงกันเลยทีเดียวแข้งซ้ายครับจากช้างเผือกแข้งซ้ายซัดเผือกชาร์จไป ว่ายังไงดีครับล็อกไว้ก่อนตีเข่าขวาแทงมาล็อกเอาไว้แหม่เกี่ยวเชือกครับเกี่ยว2เส้นเลยทีเดียวเชียว เอานะครับพี่เลี้ยงบอกเอาเลยเอาเลยเอาเลยแปลว่าเอาอีกครับจังหวะนี้ เจ็บเดินเข้าหาแข้งซ้ายสาดไปลำตัวครับช้างเผือกแข้งซ้ายช้างเผือกสาดไปสาดไปอีกทีที่ลำตัวครับถึงกับสะดุ้งโหยงกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหา ว่าอย่างไรดีครับสาดไปที่ลำตัวครับเจอหมัดขวาจากทางด้านของลุกพยายามจะสวนด้วยหมัดครับแต่เจอแข้งสะดุ้งโหยงครับถึงกับเซทลาครับเหมือนจะมีการพลือโชว์ครับเพลียงเสียแล้วหรือเปล่าครับลุกเพลียงเสียแล้วหรือเปล่าครับแหมผู้ชมนี่ตบมือดีใจครับอย่างไรดีครับเข่าซ้ายแทงไป ผู้ชมบอกเอาเลยเอาเลยพี่บ่าวเอาเลย นะเอาเลยแปลว่าเอาอีกครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายลำตัวครับมีอาการพลือโชว์ครับทางด้านของลุกครับ แหมหยับเพลียงครับลุกหยับเพลียงลุกจุกไม่ไหวครับจุกครับท้องไส้ปั่นป่วนครับเอา อย่างไรดีครับ โบกไม้โบกมือสายหน้าครับกรรมการนับกาวแล้วก็ซิบเรียบร้อยครับโอ้โห จบเลยครับ โอ้โห ก็เป็นทางด้านของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับที่เป็นผู้ชนะไปนะครับผมจังหวะนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจากช่อง Coach Cheir TV ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เอาละครับ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ มีภาพช้าให้ดูไหมฮะ มีครับนี่ครับแทงเข่าขวาครับแทงตรงครับ ถึงกับจุกเลยครับ ลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ เรียบร้อยครับก็